ไอ้ดอกไม่ได้เล่นร้านว่ะโดนัท
ในร้านโรงพยาบาลมันรอแล้วนะ จอดรอในร้าน
มาร้านโรงพยาบาลมาร้านโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยมันอยู่ทำแก๊งเลย
ลงที่เดียวกันเด้อ
กำลังไป
อยู่มันลงหมดแล้วมันลงหมดแล้วมันลงโรงพยาบาล
ลงฝั่งไหนบอกหน่อยลงฝั่งไหน
เยสวันนี้ลีโอ
ไกลนะกูอยู่ไกลมาก
มาว่ะเยสหรอ
เฮ้ยบังทางทำไมวะ ไอ้บาเลน
<coughs> วงไม่ขึ้นยิงกูก็กระทืบอ่ะไอ้เหี้ยวงยังไม่ขึ้นเลย
ดีมาดิมาเพิ่มมาดิในวอลไอ้ตอนแรกมี20บวกเลยนะ
เฮ้ยมันมาเยอะมากนะมันมาเยอะมากนะ SMD อ่ะมันมาเยอะมากนะ
เฮ้ยอย่าหนูอย่า
ได้นะพอฟัดได้อยู่นะมันไม่ได้แบบทำสล็อตนะ ใครยังไม่ถึงบ้าง
อยู่แลนด์เอ็มดีละ
2 บวก 2 เป็น 5เนาะ
วงยังไม่ขึ้นยิงกูก็นั่นแหละตามนั้นไอ้เหี้ย
วงไม่มาเลย วงร้านยังไม่มานะ เฮ้ยมีคนเนี่ยมี14คนเองเหรอ
มันไม่ได้เข้าวอลกันชัวร์
จะมากระทืบเขาพี่ว่าน่าจะโดนกระทืบอ่ะคนน้อย
คนไม่มา
พี่ว่าเราโดนว่ะโดนัทคนเราน้อยจัดเลย
แต่ก็ต้องเล่น เนี่ยพี่เกดมาเนี่ยเปิดมา
โอ้คนแม่งเต็มอ่ะ
คนเยอะจริงพี่
ไม่ใน airdrop เราตั้งเยอะไปไหนกันอ่ะ
วิ่งไปไหนกันเนี่ย
มายังไง
ผมว่าถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะ
เฮ้ยมันคนมีบนหลังคาด้วยนะมีบนหลังคาด้วยนะ เอาไงเอาไง
ไหวนะ
ขอแผนขอแผน
ไหวนะ15นะ
ก่อนมาก่อนตอนนี้
แต่มาให้หมดก่อนนะเพราะผมไม่รู้ว่ามากันหรือยังอ่ะเรามีกัน5-6 คัน
ไม่รู้หรอกว่ามันน้อยไปว่ะ
ลงเลยไหมลงเลยไหมลงเลยไหม
ไปเพื่อนมันไม่
ถ่วงไอ้เพื่อนไปงานปะ
เอาปะเอาเลยเอาเลยเอาเลยลงเลยลงเลย
เอาเลยเหรอ
ไปดีเดี๋ยว
เยอะมากเลยนะ
เบลดี
พี่เอาไหว
คนยังมาไม่ครบเลย
ไปเล่นตรงร้านได้ปะล่ะ
ไม่เล่นในร้านนะ มาจอดฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มานี่
ไปฝั่งนู้น
มาแล้ว
จะจอดตรงบอสจอดตรงบอส
เล่นหน้าร้านนะเข้าในร้านให้ได้นะ
มันไม่ยิงสวนวะ
แทงเลยแทงเลยแทงนี่แทงนี่
ไม่ต้องไปยิงสวนนะไม่ต้องสวนนะไม่ต้องสวนนะไม่ต้องสวนนะเพื่อนไม่ต้องสวนนะเพื่อน
ปล่อยเลย
อะไรอ่ะ
เล่นไม่ได้นายยังเล่นไม่ได้นาย
ไม่ต้องสวนนะไม่ต้องสวนนะไม่ต้องสวนปล่อยปล่อย
อะไรทำไมมันจะเล่นไม่ได้
ปล่อยปล่อยปล่อย SMD ปล่อย
กันนะเพื่อนเพื่อน
เอาสักหน่อยละกัน
ปล่อยแต่ว่ายังยิงกูอยู่เลยเนี่ยปล่อยเนี่ย
ยืนมือช่างมัน
แทงไปเลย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 
ไม่ได้ยิงสวนอยู่เลยดูดิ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 
กูไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะเล่นไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่
โอ้ย ยิงมันจัดอ่ะนายโห โหยิงมันจัดอ่ะนายโห
เขาตายอ่ะ
อ๋อโดนเพื่อนเทศครับ
ไม่เขาตายเขาเรียกหมอไง
อ๋อเหรอ เรียกหมอก็ได้เออ โอ้ จกฟรี
แทงไปเลยแทงไปเลย
คนเลยปนหมด
จกฟรี
เออมันปล้นยาได้ป่ะ
ปนเลยปนยา
ปนได้ปนได้ยาปนได้
ปนเลยปนเลยหาคีย์ก่อน
เฮ้ยยาตันยา
ไอตัวไหนมียาตันคอเขา
ปนได้ปนได้
วิ่งนี่รวย
มีคนหิวมีคนหิว
อู้ยาตันยาตันอู้ย อู้หิวหิวหิว
อย่าวิ่งอย่าตันปนได้ปะ
ปนเลยปนเลย
มียาตันนะมียาตันนะ
อุ้ยตัวนี้มีเอ้ยขอฝากหน่อยได้ปะฝากขายได้บ้างอ่ะฝากขายได้บ้างอ่ะ
ฝากเอได้ฝากเอได้
ไหนไหนมาเอ็ดดี้มาเอ็ดดี้เลขอะไร
529เอาเลยนะพี่ผมเอาเลยนะ
529
529
หนึ่งนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยอย่ายั้งนะอย่ายั้งนะ
น้องน้อง
พี่บอลหิวเกิน หิวไปเว้ย
เฮ้ย
ว่าปล้นยาได้ใช่ป่ะ
เฮ้ย ขออย่ายั้งอย่ายั้งอย่ายั้ง สวย
เดี๋ยวเขาเรียก
บนเช็ดน้ำลายหน่อยโอ้โห
เล่นอะไรเขาเนี่ย
อร่อยจัดเลยได้ของด้วย ปนยังปนยัง ไม่มีปะ
ตัวอะไร
จะเรียกไปแลนด์
ปั้นไอ้สัตว์
เฮ้ยกลัวว่ะ
ซวยแน่ไอ้เหี้ยมึงเล่นก่อนมึงโดดมึงซวยแน่โดนเขาเรียกแลนชัวร์กูร้อยเลยกูมึงรอเลย
แต่ว่ามันเล่นได้ใช่ไหมเอ็ดดี้ แบบว่าวงยังไม่ขึ้นโอเค
เล่นได้เล่นได้เราก็เล่นตลอด
งานยังไงเนี่ย
ยังไม่ได้งานมีคีย์ป่ะมีคีย์ป่ะ
ไม่มีหมาไม่มีคีย์หมาไม่มีคีย์หมาไม่มีคีย์หมา คนนี้มีคีย์ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยดึงออกมาเลย
เอาเลยน้อง
ลำจัดอะ
เบลหิวจัดพี่เบลหิวจัด
อุ้ย
อุ้ยเบลเบาๆหน่อยหิวเกิน
โอ้โหเชี่ย
หิวไปหิวไปพี่เบลหิวไป
บอกเพื่อนก่อน
เยี่ยเขาอ่านกฎข้อไหนมาวะ ไปดู
สรุปอันนี้จบยังครับเนี่ย
จบแล้วครับ
เราต้องรอดูในร้านเรา
อ๋อรอแป๊บนึงนะ
จะได้ลิ้นจะจ้ามันเต็มเลยพี่ มันเต็มเลย มันลุกขึ้นมาช่วยไปกันเลย ได้หมดยังวะพี่ อ่านอะ
ไม่รู้อ่ะใครเป็นคนนั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูแทงกูอีโมพี่จัด
มาเดเดียมนี่มาเดเดียมนี่น้อง
ไปดิไปพี่บอลไป
เอเดียมน่าจะได้แล้วไม่ก็อีกประมาณนาทีนิด
ๆไปรอมันไปแน่อะ แต่มันไม่มีของนะเราสู้ไหวนะ
อย่าวิ่งอย่าตันมาเลย
เรามีของเต็มมา
จะเรียกอะไรอ่ะนะมันคืออะไรของมันเนี่ยไม่แทง
เล่นได้เล่นได้ไม่เป็นไรเล่นได้
มันน่าจะคิดว่ารอ
ไม่พี่เกมมันเคยด่ากูแล้วรอบนึงกูจำใส่สมองนานจัดเลย
ดีแล้วเราไม่ต้องเหนื่อยตี
มึงฟังกูมึงตีไป
หมดแล้ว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 
ปล่อยมันโง่ไปนะมึงปล่อยมันโง่ไปแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ทุกคนหมดแล้วครับ
มันอยู่หน้าร้านมันคือมันพร้อมแล้วไงพร้อมแล้วไง
มาเล่นมากันตั้งนานแล้ว
โดนเรียกแน่เว้ยโดนเรียกแน่เว้ย
ขนาดอยู่บนรถยังยิงล่วงลงมาได้เลย
ยาตันยาวิ่งชิว
หรอหลบร้านหมดแล้วนะหลบร้านหมดแล้ว
เออ
แกง
ไปยืน
แกงเขามึงมาเล่นจะไปรู้อะไร
ไปยืนสเตเดียมหน่อย
เหลือเตเดียมเหรอพี่
เหลือเตเดียมเหรอ
หมดแล้วหมด
อ๋อ
แล้ว
เออพี่ก็ว่าอยู่พี่ไป
ที่พูดยืนเตเดียม
พี่ไปขับรถอยู่ข้างหน้าเขาเขาไม่ยิงพี่ก็งงอยู่ปะ
มันยิงได้
เออเขาไม่ยิงเห็นป่ะโดดที่พี่ไปบีบแต่
เขาไม่รู้
เออเขาน่าจะไม่รู้ โอ้หิวจัดเลย
ผมไม่ได้อะไรเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ได้อยู่พี่ได้ยาวิ่งสองยาตันหนึ่งโห
ขอคอน
ฮะ
คอน ยาตันอะ
ยาตันมันได้อันเดียวเอง เอาไหมเอาไหม
มีในรถไหมพี่มีในรถ
ไม่มีไม่มี
เก็บไว้ในรถ
เสร็จเมื่อกี้พี่ให้เอ็ดดี้ไปอะดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวพี่เอาให้ก็ได้
994เอา
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
994ขอเพชรนะพี่11ขวด